วันนี้ก็จะมา unbox ไฟ Nanlite นะคะ รุ่น FS60B เป็นไฟสตูดิโอ LED Bi-color Spotlight นะคะ ในกล่องก็จะมีตัว Bowens Mount แล้วก็เป็นตัวโคมที่เขาให้มานะคะ กับสายไฟ แล้วก็จะเป็นตัวไฟเลยค่ะ ไฟตัวนี้นะคะเป็น LED Bi-color Spotlight ก็คือจะสามารถปรับได้ตั้งแต่ 2,700 เคลวินถึง 6,500 เคลวินเลยค่ะ และนี่ก็จะเป็นการทดสอบไฟดูนะคะว่าเราสามารถปรับให้มันสว่างมากน้อยได้แค่ไหน และก็ปรับค่าหรือเซตค่าอะไรยังไงได้บ้างนะคะ ด้านหลังไฟนะคะก็จะมีปุ่มให้เราสามารถดิมแสงได้สว่างมากน้อยแค่ไหน แล้วก็ปรับค่าเคลวินได้ค่ะ ส่วนนี้ก็จะเป็นโหมดเอฟเฟกต์ต่างๆ ที่ไฟสามารถเลือกลูกเล่นปรับลูกเล่นได้นะคะ ตัวนี้ก็จะมีหลายโหมดหลายเอฟเฟกต์ให้เลือกใช้เลยค่ะ และที่สะดวกมากๆเลยนะคะ ไฟตัวนี้เนี่ยสามารถเชื่อมต่อบลูทูธเข้ากับมือถือของเราได้ทำให้เราสามารถ control จากทางไกลก็ได้ค่ะ โดยที่ไม่ต้องไปปรับที่ไฟเลย แล้วก็เราสามารถปรับโหมดเอฟเฟกต์ต่างๆ ได้บนมือถือของเราเช่นเดียวกันค่ะ สะดวกมากๆสำหรับใครที่กำลังมองหาไฟสักตัวไว้ใช้ถ่ายงานในบ้านหรือในสตูเล็กๆของตัวเองนะคะ จะบอกว่าตัวนี้เหมาะมากๆ แล้วก็ใช้งานง่ายมากๆเลยค่ะ และสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ต้องขอขอบคุณ COB Media แล้วก็ Nanlite นะคะ ที่ส่งไฟดีๆ แบบนี้มาให้ใช้นะคะ ขอบคุณค่ะ